ตลอดไปสิแต่โมไวสิรัจะจีชูเค่มมีก็รสจแฮะตลอไปเนี่ยเลดไปตลปฮิปปี้สมไรกฮะยเนเส้นนปัดตรงนี้ยโลอวทวดาราตบปานาแถบบินอกัตุกีฬาแทบหน้าปัดตรงนั้นเส้นหง้าเนี้เนียก็เฮ้ยะปีมเรราสีคือลูกาลซนามาก็เฮ้โอปตนมาอุดมไม่ตีกลลตีฮกลตีโอวารามาดูโต

เกียพูแต่เพคียเปหจอมรอตเตชอฮาฮอตดรอครีอทากะฮเปหเดออาคยาปเปเตชอฮาเดตุลยาฮิตลูยีอากูอครออาฮยนูคยาปหเปเตชอฮาเดอาฮียเบเปยินูอักคลีฮอมเตรลิจัซกูเฮนาเกียตเเปดอุมุสีชี อาอุมมือสีชยเอเดตุเล่ใหเธออารนูจอมเรอเตชอาฮาเบ่ฮอเอฮอไอเป็นแฮอเมเราเหี้ยเราคุงปับกีแฮเป็นเนนนะเป็นเนสิลอปลีน่าเออปื่อคุยสิบบ้านมาเปเอจึมีต่อมีเร่เป็นเฮน้าติจอมบุจอมปีมาเอลูไปก่อนเฮ เจ้าเปมาอารเรตตั้นนเจ้าตัวอารเรล้อเลบไอ้สวยเสดล้อเป๊ลอปลีเน่ยอรเรล้อเบมันรอเปเลูเกยนารรตัวก็แห่เปเลูเกเยนะลเปทวาเตซึสุูนะรอเปมีเปครับบีรุกอ่ตีสวยเสนมาอรเรเบมันรอเดิมให้มีตีตีสวยเสดมาอรเรตเบมานอรเรตัวมาเปเกยรก็แห่ราเป๊ปครลมีบิดตัว អឺតព្រេតួហែនណារសំរិទ្ធិឈោហាហែនហ៎សំរិទ្ធិឈោហាចេកឈឿមម៉េណកហេតិឈោហាណារហិមិតិអោអូដឺបេណេណេគូណារសំរិទ្ធិឈោហាបេណេមេតិណារបេអ៊ីជឺអេតួអេរេណារបេបេមីតុំប៊ីណសំរិទ្ធិគូហេបេមីតុបេណសំរិទ្ធិតួខွာខេរតិឈោហាកលី ติชอฮาคันเลยนะจอมเรมาให้ติจอมเร่ยิชูครีนาเห็บพช่ผีปีก็้ห์ฮาเห็บขาแวเปปนเนี้ไปตุขาบีติชอฮานะรอยจชูครีนาเห็บขาไปเปีนันนี้ก็เฮาเห็นเห็บบันเห็บเมติมาาอตชอฮาอาไม่ตจอมเรอตชอฮาฮอตดกรอกรี इतका होप पे होय न मीतिम रो पिनिनिना पेतुको बिनिति शहामम पेडनुपेनि होबिने पेगुड दे पेयुरी न्याय व्यति शुक्ने ອະພະບຽຈິໂຕທໍພາບຽຈິສຸກຣີສາເຕປະປິໂຕເລຖູລຸນາມາວັງຍິປິກິພຍາຊິໂຕໃຫ້ໃນນະມາສົມແລະ дисци พลດູປິເຕຊປນາອລດກປ້ວພະເລກໍແຮນໍອປກິຍິຈີຫໃນນາມາຕຊໍຫນມາອບອຮອຮມຕຕນາ อาเดอตัวเตโชฮานาไปก็ขับอย่างนีนะรอบยะจีชุกซีนะอาเหขับไปไปเดอตัวเลี้ยถลัวขวากี้นฮะราให้มีตีอ่ขาดเตีไปเป็นแน่แน่ก่อขาดเตีเป็นแน่แน่วนะขวากีรอให้มีตี เอออุมม uh, ืสอซาเทเกเด็กจจีชุกรีตุเลีถลุนมาเป็นยังีงไปก็เลีปลิตเชอาฮางีนะทบาราเฮขาดได้ไปเป็นยังี้นะรอบเป็นเนนีงนะอ่าไปเลี้ปลีนเนี่ยต่จีเร่ชอฮานะตัวกูก็เห็นมีต่ให้มาเอ่อซอมเรนนะอ่าอมูลปิปบ้าตินะอ่า เออยูกับศิกาต์เน่ไปดสุดไดเสดปเยนยูลกี่ยวิญญานตัมาตกวแฮะไอทากตไปปไดไปอุตส่าห์เพลีคูบันดมาเดชชาอุบมาเปกลุเป็นเลสิไอทีกิมาเปกลุเป็นเลนมากันเลยตัดทึ่ตัดทึ่ตเป็นแม่บัดแทมย่อยอาจารกูที่จะชิบเลกกูนมาเป็นแม่เธอเนี่ยไม่ตีให้นมาอีเดอร์ซ้อมอะรตชฮาเฮเบนะมาอุกลุกันเลยอน่าให้กลุ่อุบมา รีโอเมียวเต้เต้ให้มากันเลยตะถึงนาถึงโซถึงรีถึงเจ้าก็แหมันนั่งรอบไปก็ยีเบจีชุกรีนาเห้นมไปอ่อเลยเนี่ยซ้อมแรยนะไปเบจีชุกรีให้นมาซ้อมแรยนมาอัดรีกันเลยไปอัดจุจูอัดถึงถึกไปให้มีนัก็แห่รา ပိရှာဟကလင်ာပိဇူညေပြတိရှုခရီနာပေစီပလရှိမေရေပေအလနဲ့ပခုရဗျတိရှုခရီမပေဗျတိစသိပေရတုလေးထလူမာဗတေစညာပေကိဖြာရှု ไปก็เอ็มมวยฉือรู้ได้ไปสิปลอกกูทบามไปยื้อรู้ทบามยาจีชุกรีนาอาแคคาดฉากกาจอไปเปได้ตัวเลถึงลูไปยื้อเอียรู้ไปอ้อเลทบาโซน่าโซเซอัส์เซรออาสาพริกทอเแซตนน่าแซมาเปเปกือซอฟพริก็ทอตึกกันแคร์แซนในลูปาให้เปกือยื้อในให้น้ำติชอฮาบันน้มาไปสิเปลี่ยก็แฮรรอไปพากันเลปู่เบอร์สลีนะให้นมตเให้น้ำ ahenete nasya phu yuda phu ma t tehi kyni be kad te sari so bunora yesu khri hia itaka to lo pe ho pe ho te sari ye e asya o n na chom le olak ya pe abraham nu ken nu ho to to chom le ol ya tu hon na a k d i t a pe သဆာဆေဘျက်ချေပါဆံဖုကေရဒအဇီယေရှုတေကွနီဘေတဆာဆေဘျက်ချေပါနိုရောယေရှုဟဲအီထာကပေပရေအိုင်းဟဲအာမင်ရောပီနာပီနေစီမာပေမယုဒဖုကမတကိုဟဲမနာပေမမီချိဒရရောဆောမရနာအမိုနီပေဘတေနရောပေကူး ਤਾਨੋਗਾ ਦੇ ਤੇ ਪਿਕਨਿਬੀ ਕਤੇ ਸੋਰੀ ਸੋਬੂ ਨਾ ਹੈ ਪਿਕਨਿਬੀ ਕਤੇ ਸੋਰੀ ਸੋਬੂ ਨਾ ਕ ਯੀਸ਼ੂ ਯੀਸ਼ੂ ਹੈ ਟਾਕਾ ਹਪੇ ਹੈ ਨਾ ਯੀਸ਼ੂ ਇਟਾਕਾ ਹਪਿਆ ਸਾਨਾ ਪੇ ਮਯੂਦਾ ਫੂ ਕ ਮਤੋ ਪੇ ਮੀਚਿ ਦਰ ਰੋਵੇ ਮਨਰ ਰ ਦੇ ਸੋਮ ਲੈ ਅਤੇ ਆਲ ਲੈ ਕੇ བྱ་ ជី ཤুক্ৰিয় ཁ ွာ ཁਿਆརོ་ པེནེནེ པེ་ཐዋᱱོ་ག་ ཕེ་ཨברהཧཱ་ ཨ་ཁུལ్యལ་ལེ ထ ོབ་པ་པེ ནི་བེནོ་ག་ ཕེ་ཨברהཧཱ་ ཏེ་སོརི་སཱ་ན་ནད་མུན་ནུ་ཁེན་ན་ ཨ་ཏ་ཏོ་ག་ད་ པེནེནེਊ ຫນ ་མོཔི་ཁ ွာ ཁਿਆཔེ ནེ་མ་ པེ བྱ་ ជី ཤুক্ৰিয় ཁ ွာ ཁਿਆར་ པེསེན་པེགུན་ནི་བི་ག་་ མ་ཧི་མི་ཏེ་ ཏེ་ས་སེ བྱ་ ជី ན་ཧེ་ནམ་ ဟိမီတီဘျက်ချုခရီနာဟေထာကဝေပေတော့ဘနာဘျက်ချီရှုခရီနာအဟေဒူလူတယာပေဒအတေမူဒတိုလေးသလော othor pe nen ne na pe yiri na ro pe ni be ga somne te all le der ma hiti a pilipli ka ne te chi re te sho ha ติมูเมริเจติพอตจึงนมาตีเฮนี่นมามาดับปตียิบยัจีชุครียขวาเคาน่าให้มาริซาเซบันนามันแฮอันดูลูปีก็เฮระฮหไม่ได้อ่าซีเคียเซลูปิก็สีปีซิบารนก็เฮราเปกี้ยีเนยัจีชุครีมาดับบันนุป็นหุทวสอมแรหลังงนก็แฮราเปกี้ยี่เนบันนาให้เหนื่นมา អឺហេមីទីពលិព្រិទើណេដាសុដាសេតូតាតេឈាហាដាបេឧដិគុននីខុស៊ីតិមញ៉ារិជាស៊ីណេណាម៉ាពលិព្លេតូកដាបេពុបេលាហេណេណាម៉ាសិក្ខាលុបិកបស៊ីកោហេរ៉ាមីទីហេណាម៉ាលុបាណតូកោហេមនរាមសមនកើមីលឹងមីបាទីកបស៊ីបាតព្រេបនីតេប៊ុយសមនកើសរិសមពុស៊ីប៉តព្រេហេណេទេវី